มาดูในเรื่องของการพัฒนาเมืองเรากันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงที่ยังคงมีข้อถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะคะ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยบริษัทที่ปรึกษาโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ลงพื้นที่ไปรับฟังความคิดเห็นการดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ช่วงสถานีโคกรวดถึงสถานีนครราชสีมาค่ะ โดยที่หอประชุมโรงเรียนบ้านภูเขาลาด ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายสมเกียรติวิริยกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายวัชรพลโตมรศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด ได้เดินทางไปร่วมกันประชุมรับฟังความคิดเห็น การดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงของการรถไฟแห่งประเทศไทย ช่วงสถานีโคกรวดถึงสถานีนครราชสีมาร่วมกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านใหม่ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโคกรวด ผู้นำชุมชน ประชาชน และบริษัทที่ปรึกษา โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เพื่อหาข้อสรุปถึงการปรับแบบแปลนการก่อสร้างทางรถไฟ ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ทั้งในพื้นที่ตำบลโคกรวด และตำบลบ้านใหม่ ที่ชาวบ้านเขาต้องการให้มีการสร้างทางรถไฟ ในรูปแบบตอม่อยกระดับ แทนการก่อสร้างแบบคันดินค่ะ
ค่ะโดยการจากการประชุมร่วมกันนะคะกับทุกฝ่ายในวันนี้ ชาวบ้านทั้งชาวตำบลบ้านใหม่แล้วก็ตำบลโคกรวดก็ได้แสดงจุดยืนค่ะต้องการที่จะให้สร้างทางรถไฟในรูปแบบยกระดับเป็นตอม่อไม่ใช่คันดินนะคะที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการเสนอไปยังการรถไฟแห่งประเทศไทยแล้วเกี่ยวกับปัญหาความต้องการของชาวบ้านในพื้นที่ในส่วนตรงนี้ซึ่งถ้าหากว่ามีการดำเนินการก่อสร้างในรูปแบบของคันดินจะก่อให้เกิดปัญหาน้ำท่วมค่ะ ปัญหาการจราจรด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของมลภาวะ รวมไปถึงปัญหาเรื่องการแบ่งแยกภูมิทัศน์เมืองด้วย ประชาชนในพื้นที่ทุกคนก็เลยยืนยันค่ะ ว่าต้องการนะคะให้สร้างในรูปแบบของการยกระดับตอม่อตั้งแต่สถานีตำบลโคกรวดจนถึงสถานีนครราชสีมา รวมระยะทาง 7.5 กิโลเมตรนะคะ ข้อเสนอของชาวบ้านก็ถือว่ามีเหตุผลซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยควรที่จะนำไปพิจารณา สำหรับค่าใช้จ่ายงบประมาณในการก่อสร้างนั้นน่าจะพอๆกันนะคะกับรูปแบบเดิมที่ต้องดำเนินการสร้างเกือกม้าสะพานบกแล้วก็ทางลอดกลับรถนะคะถ้าหากการรถไฟแห่งประเทศไทยไม่พิจารณาไม่มีการปรับแบบแปลนจะส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพี่น้อง ประชาชนใน2ตำบลด้วยกันนะคะซึ่งก็มีประชาชนอาศัยค่อนข้างที่จะหนาแน่นอยู่กันเป็นชุมชนมีประชาชนอาศัยอยู่กว่า 40,000 คนนะคะไม่ใช่น้อยๆค่ะเพราะฉะนั้นการสร้างทางรถไฟแบบคันดินกั้นระหว่าง2ชุมชนนี้จึงไม่มีความเหมาะสมทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะก็เป็นการประชุมกันของชาวบ้านนะคะ
คุยเรื่องปัญหาที่พี่น้องชาวตำบลโคกกรวดตำบลบ้านใหม่ต่อการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่นะฮะก็คือว่าความต้องการของพี่น้องชาวบ้านก็คือ ไม่อยากได้ระบบของการคันดินนะฮะการยกระดับตรงนี้อยากให้เป็นตอม่อซึ่งวันนี้ความจริงเราก็ปัญหาเรื่องนี้เราได้มีการนำเรียนหน่วยเหนือคือการรถไฟกระทรวงคมนาคมแล้วก็ สภาผู้แทนราษฎรวุฒิสภามาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดทางการรถไฟก็พยายามที่จะปรับแบบแต่วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวบ้านแล้วด้วยเหตุด้วยผลหลายๆเหตุผลไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ ปัญหาน้ำท่วมปัญหาเรื่องการคมนาคมปัญหาเรื่องมลภาวะปัญหาเรื่องของการแบ่งแยกภูมิทัศน์เมืองทำให้แยกกันทุกคนก็ยังยืนยันที่อยากได้เป็นตอม่อนะฮะยกระดับตั้งแต่โคกกรวดมาซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นข้อเสนอที่พี่น้องชาวบ้านมีเหตุมีผลทางที่ควรหน่วยเหนือจะได้นำไปพิจารณาผมคิดว่าค่าใช้จ่ายน่าจะพอๆกันที่เราพิจารณาแล้วเพราะว่าเราก็ตัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการสร้างสะพานเกือกม้าเรื่องของการเจาะทำ ถนนสะพานบกต่างๆลงนะครับซึ่งเราก็จะรวบรวมข้อคิดเห็นดังนี้เสนอไปที่กระทรวงคมนาคมไปที่การรถไฟแห่งประเทศไทยต่อไปครับระยะทางเมื่อกี้ประมาณ 7.85 กิโลเมตรครับ 7.85 กิโล 7 กิโลกว่านะครับซึ่งเราดูแล้วมันก็จะกระทบวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนเพราะว่าบริเวณนี้ เป็นบริเวณชุมชนเมืองนะฮะมีความหนาแน่นประชากรหลายหมื่น 3-4 หมื่นคนนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่จะสร้างคันดินซึ่งกั้นตัวเมืองชุมชนทั้งสองชุมชนนี้น่าจะไม่เหมาะสมจริงๆโดยเฉพาะยิ่งในระยะยาวแล้วจะทำให้เมืองนี้ เรียกว่ามีทัศนียภาพที่ไม่สวยงามเลยจริงๆครับอันนี้เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนเลยครับซึ่งเราเองก็จะส่งข้อคิดเห็นนี้ว่าความต้องการของพี่น้องประชาชนไปหน่วยเหนืออีกครั้งหนึ่งครับผมว่าตั้งแต่ตำบลโคกกรวดแล้วก็ในเขตตำบลบ้านใหม่นะซึ่งเป็นในเขต นี้ซึ่งเป็นเขตเทศบาลแล้วก็มีชุมชนมีหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของคนจำนวนมากอย่างที่ผมเรียนฮะคนประมาณเกือบ 40,000 คนที่ได้รับผลกระทบครับคือเราเองก็จำเป็นที่ต้องนำเรียนแล้วก็ต้องวิงวอนทางการรถไฟให้แล้วก็หน่วยเหนือให้เห็นใจคนนครราชสีมาให้เห็นใจพี่น้องประชาชนตำบลโคกกรวดตำบลบ้านใหม่คือเราไม่ได้ดื้อดึงหรือต้องการแบบไม่มีเหตุผลผมฟังดูแล้วความต้องการเราก็มีเหตุมีผลอยากจะให้ทาง กระทรวงคมนาคมทางการรถไฟเนี่ยได้เข้าใจแล้วก็เรียกว่าเห็นใจพวกเราเถอะนะครับเพราะว่าอย่าสร้างคือปัญหานี้ไม่งั้นถ้าเกิดเราดึงดันที่จะก่อสร้างต่อไปเนี่ยมันจะเกิดปัญหาหลายๆปัญหาที่จะทำให้การก่อสร้างนี้ยังไงก็จะช้านะครับผมคิดว่าการแก้แบบต่างๆนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาเราเข้าใจครับแต่จะเป็นการแก้ปัญหาในจุดนี้ที่จะหมดไปทันทีครับ
ทั้งนี้นะคะในสัปดาห์หน้าค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยตัวแทนชาวบ้านผู้นำชุมชนจะเดินทางไปยื่นหนังสือข้อเสนอของชาวบ้านที่กระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อให้มีการพิจารณาเรื่องนี้แก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านโดยเร็วค่ะ
ค่ะ